ก็ในวันนี้นะครับเราได้มีโอกาสพิเศษนะครับได้รับสินค้าตัวหนึ่งมานะครับ V-Bass V8 เวอร์ชัน2นะครับแป้นกดก็ยังคงเป็นแบบเดิมนะครับสิ่งที่เปลี่ยนไปสำหรับ Gen 2 เลยก็คือเฟรมกลางของเขานะครับ ครับผมกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมแจ็คกี้นะครับหรือที่รู้จักกันในนักแจ็คผาเจ๋งก็ในวันนี้นะครับเราได้มีโอกาสพิเศษนะครับพิเศษมากๆเลยได้รับสินค้าตัวหนึ่งมานะครับจาก FM Fishing นะครับต้องขอขอบคุณพี่ฝ้ายมากนะครับสปอนสินค้าตัวหนึ่งมาให้ผมลองเอามาเล่นดูนะครับผมเมื่อเวลาที่ผ่านมานะครับทุกคนอาจจะได้เห็นทางค่าย V-Bass นะครับได้ออกสินค้าตัวใหม่มานะครับไม่ว่าจะเป็นหลงใช่ไหมมันจะมีหลงอะไร DBC หรือจะเป็นหลงตัวธรรมดานะครับที่เป็นรอกกลมนะครับแล้วก็จะมีพวกคันเบ็ดแล้วก็รอกอื่นๆอีกนะครับรอกเบสหยดน้ำนะครับในวันนี้ผมก็ได้รับโอกาสนะครับก็คือได้รอกเบสหยดน้ำมาตัวหนึ่งนะครับซึ่ง V-Bass ไม่ได้สปอนกูเลยนะครับก็คือติดต่อไปก็คือ V-Bass ก็คือแบบว่าไม่อะไรกับกูเลยนะครับผมก็ไม่เป็นไรครับผมนั้นกูก็พูดให้กับ FM Fishing ก็ได้ครับกูงอนละ เป็นค่ายแรกเลยนะที่ผมเล่นรอกตกปลาเนี่ยตกปลาครั้งแรกผมก็ใช้ V-Bass เนี่ยรอกที่ผมได้รับมาในวันนี้นะครับเป็นรอกตัวใหม่นะครับหลายคนยังไม่ได้ซื้อนะครับเพราะว่ามีน้อยมากที่จะซื้อนะครับเป็นรอกอีกตัวหนึ่งนะครับที่หลายๆคนนั้นเคยเล่นมาก่อนนะรวมถึงมันเป็นรอกตัวแรกของผมด้วยนะครับแต่ในเวอร์ชั่นนี้นะครับจะเป็นเวอร์ชั่น2นะครับที่ถูกออกแบบขึ้นมาและรอกตัวนั้นก็คือ V-Bass V8 เวอร์ชัน2นะครับผมมาแล้วนะครับสำหรับ V-Bass เวอร์ชัน2นะไม่คิดว่าจะมีเวอร์ชัน2คิดว่าจะมาแค่เวอร์ชันแรกแล้วก็เขาก็ไปทำตัวอื่นอะไรอย่างนี้ก็ได้ลองเปิดดูหน้าตาคร่าวๆแล้วถือว่าก็หล่ออยู่นะหล่อกว่าตัวเวอร์ชันแรกนิดหน่อยจริงๆความต่างนี้ก็ถือว่าไม่ได้ต่างอะไรกันมากขนาดนั้นนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวผมจะมาทำการ unbox ให้ดูนะครับว่าข้างในในรอก V-Bass V8 นั้นเวอร์ชัน2เนี่ยแตกต่างกว่าเวอร์ชันแรกอะไรยังไงบ้างเปิดออกมาเลยครับสำหรับหน้าตาคร่าวๆของเขานะครับ ภายในกล่องนะครับก็จะมีตัวรอกนะครับแล้วก็มีใบ manual ของเขานะครับ feeling ที่ผมจับเนี่ยผมรู้สึกได้เลยว่าอย่างแรกนะครับมันนุ่มมือมากก็คือการหมุนอะไรเนี่ยถือว่าเนียนอยู่นะส่วนการกด free spool เนี่ยผมรู้สึกว่ามันดีขึ้นมาจากตัวเก่าคือ V-Bass V8 ตัวเก่าเนี่ยมันค่อนข้างจะแข็งเวลากดเนี่ยมันจะกดยากแต่พอมาเป็นตัวเวอร์ชัน2เนี่ยเราจะเรียกว่า Gen 2 แล้วกันผมขอเรียกว่า Gen 2 นะครับ V-Bass Gen 2 นะก็คือ Gen 2 เนี่ยมันค่อนข้างจะกดง่ายนะมันนิ่ม แต่ขึ้นชื่อว่า V-Bass นะครับสิ่งหนึ่งที่ตามมาเลยก็คือตัวที่ค่อนข้างใหญ่มันเป็นรอกที่ใหญ่มันไม่ได้เล็กเลยมันอ้วนๆนะครับผม spool ที่ให้มานะครับเป็น spool ลึกนะครับแต่ไม่ได้ลึกมากก็เอาไว้งานทั่วไปนะครับผมตกปลาช่อนตกชะโดได้นะครับผมสำหรับสเปคคร่าวๆของเจ้า V-Bass Gen 2 นะครับลูกปืนที่ให้มานะครับเป็น 4+1 นะครับผมส่วนแขนหมุนและ knob เนี่ยที่ให้มาเนี่ยเห็นไหมคุณเห็นหน้าตามันไหมมันเป็นงานอลูมิเนียมนะครับที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้นะแล้วก็ knob มันเหมือนคล้ายๆกับทรงโกเมซัสนะครับผมคือต่างกว่าเวอร์ชันแรกเลยเห็นได้ชัดเลยก็คือแขนแต่งเขานะตัวเกียร์สายที่ทุกคนได้เห็นอยู่ตอนนี้นะครับเป็นงานเซรามิกนะครับผมเป็นทรงแบบว่าวงรีอะไรอย่างนี้นะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวเก่ามันเป็นอะไรยังไงนะสำหรับตัวที่1นะผมไม่ได้สนใจอยู่แล้วนะครับเรื่องของแม่งระบบหน่วงที่ให้มาของเจ้า V-Bass Gen 2 นะครับนั่นก็คือระบบ BC นะครับหรือว่าระบบหน่วงแบบแม่เหล็กและก็มีเม็ดลาไปในตัวนะครับซึ่งเหมาะกับมือใหม่มากๆนะมือใหม่นี่คือจะมีปัญหาเรื่องตีฟูมากเลยนะครับกำลังเบรกที่ให้มาสำหรับ V-Bass Gen 2 นะครับให้มาทั้งหมด7กิโลนะครับเป็นรอกตัวนึงที่เบรกหัวแตกอยู่นะครับเบรกหนักอยู่ถ้าปรับเบรกแบบว่าสุดๆเนี่ยคือเบรกตายเลยตอนนี้สำหรับ V-Bass Gen 2 นะครับกิ๊กเสียงเขาจะมีที่ Star Deck ด้วยนะครับให้ฟังฮะ และที่สำคัญนะครับ V-Bass V8 Gen 2 นะครับจะมีกิ๊กเสียงปลาลากให้ด้วยนะครับ ถือว่าเป็นกิ๊กเสียงที่ไม่ได้แย่นะครับผมถ้าเอาเข้าจริงๆในราคาระดับนี้นะได้กิ๊กเสียงที่แบบว่าเป็นกิ๊กเสียงแบบนิ่มๆนุ่มๆอ่ะถือว่าโอเคอยู่นะครับคือบางตัวเนี่ยมันจะเป็นกิ๊กเสียงแบบหมาไม่แดกมากเลยนะครับแต่ตัวนี้ก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะครับผมเห็นไหมมันจะเป็นรูปดอกไม้นะครับตรงปรับคอนของเขานะครับผมมาใหม่นะครับสำหรับปรับคอนนะแต่ก็เป็นทรงเดิมนะครับผมแป้นกดก็ยังคงเป็นแบบเดิมนะครับมาจากทางโรงงานเลยนะฮะคือเจน1เนี่ยมันก็เป็นแป้นกดแบบนี้นะครับมันไม่ได้เปลี่ยนไปเลยนะแต่ที่ผมสังเกตได้เลยนะครับก็คือสิ่งที่เปลี่ยนไปสำหรับเจน2เลยก็คือเฟรมกลางของเขานะครับเขาจะมีความแบบเหลี่ยมเหลี่ยมมนๆคมๆนะครับแต่ถ้าเป็นตัวเจน1นะครับเขาจะมีความแบบแหลมๆอยู่นะฮะผมมองครั้งแรกอ่ะผมนึกถึงอะไรรู้ป่ะผมนึกถึงอเดบารันอ่ะมันเหมือนทรงแบบหน้าเฟรมกลางมันคล้ายๆอเดแต่อเดเขาจะมีความแบบแหลมไงเขาจะแหลมกว่าแต่นี่คือแบบปาดออกมาเหมือนจะแหลมแล้วก็ตัดออกมานะครับมันก็ได้อยู่นะทรงมันก็ได้อยู่นะแล้ว V-Bass V8 Gen 2 นะครับรอบของตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ 7.2 นะครับ 7.2.1 นะครับก็เป็นรอบทั่วไปนะครับงานทั่วไปบ้านเราก็คือเล่นรอบประมาณนี้กันเลยนะครับทำไมน้ำหนักตัวรอกไม่บอกอ่ะผมจับครั้งแรกผมรู้สึกเลยว่ารอกเนี่ยมันหนักส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าน้ำหนักมันจะประมาณ240 บวกนะครับคือมันหนักมากนะครับเอาเข้าจริงๆนะเดี๋ยวผมจะทำการเอารอก V-Bass V8 เนี่ยไปลองตีเล่นกันดูนะครับผมจะลองโชว์ประสิทธิภาพให้ดูนะครับว่ารอกตัวนี้เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างมันคุ้มราคาไหมสำหรับ V-Bass V8 เวอร์ชัน2นะครับหรือว่า Gen 2 เนี่ยราคานะครับจะขายอยู่ที่ 890 บาทนะครับซึ่งก็ราคาเท่าๆกันกับตัวเวอร์ชันแรกเลยนะครับผมโอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมจะทำการเอาเจ้ารอก V-Bass นะครับโหลดสายเข้าไปนะครับแล้วเราก็จะทำการเอาไปลองตีเล่นกันดูนะครับเดี๋ยวผมจะทดสอบไปดูว่าประสิทธิภาพของเขาในเหยื่อต่างๆเนี่ยมันจะเล่นได้หรือไม่นะครับไปลุยกันดีกว่าครับทุกคน
หลังจากที่ผมโหลดสายเสร็จนะครับแล้วก็ประกบเข้ากับคัน Daiwa Bason นะครับสาย PE ที่เลือกใช้นะครับเป็นสายถัก8นะครับผมขนาด 2.0 นะครับผมช็อคที่ต่ออยู่ตอนนี้นะครับเป็นช็อค 40 ปอนด์นะครับโอเคเหยื่อตัวแรกที่เราจะมาทดสอบสำหรับรอก V-Bass นะครับนั่นก็คือเหยื่อกบยางนะครับน้ำหนัก 7.5 กรัม ปรับหน่วงผมก็จะปรับอยู่ที่เบอร์ 4 นะครับถึงเบอร์ 5 ประมาณนี้นะครับเม็ดลานะครับผมจะเปิดอยู่ 1 เม็ดนะครับมันจะมีเลขบอกนะครับมี 1 2 3 4 เห็นไหมหน่วงเม็ดหนึ่งดูก่อนนะฮะว่าจะเป็นยังไง โอ้ทำระยะได้ดีเลยนะฮะ ไปยันนู่นเลยนะฮะ อ่ะลองอีกไม้หนึ่งฮะ มีอาการอ้วกนิดนึงนะครับผมจะต้องปรับคอนให้แข็งขึ้นหน่อยนะถ้าเราปรับคอนหนืดอีกนิดนึงนะครับแล้วลองตีดูนะตีปล่อยเหมือนที่ผมทำเมื่อกี้นะ เห็นไหมครับ
Oh my God!
มันจะไม่ฟู่เลยนี่ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆสำหรับมือใหม่ตกปลานะครับว่าทำไมตีแล้วฟูตีแล้วฟูลองปรับหน่วงลองปรับคอนดูนะฮะเผื่อจะดีขึ้นนะลองดูนะฮะ เห็นไหมฮะทำระยะได้โอเคอยู่นะฮะแล้วก็ไม่ฟู่ด้วยปล่อยนิ้วนะฮะสำหรับนักตกปลามือใหม่นะครับท่าที่เราจะเล่นๆกันก็จะมีไม่กี่ท่านะครับผม ถ้าออกหมายข้างทางนะครับผมแนะนำท่าที่ควรจะฝึกให้เป็นก่อนนะครับก็คือ pitching นะฮะ ฝึก pitching เป็นเมื่อไหร่ปุ๊บเราหาแดกได้เรื่อยๆเลยนะฮะยังไม่ต้องขั้นแบบ rolling หรืออะไรขนาดนั้นนะเนี่ยแบบ roll แบบผมเนี่ยเอา pitching ให้ได้ก่อนนะครับแล้วค่อยไป flip ค่อยไปอะไรอย่างนี้นะถ้า flip ก็ประมาณนี้นะ เนี่ย flip คันแต่คันนี้มันแข็งนะฮะมันจะ flip ยากหน่อย เนี่ย flip ไปอะไรอย่างเงี้ยยังไม่ต้องถึงขั้นนั้นครับลองฝึก pitching ดูนะครับจับเหยื่อไว้นะครับเอาเหยื่อมาประมาณตรงรอกนะฮะสำหรับมือใหม่นะประมาณเท่านี้นะแล้วจับเอาไว้อย่างนี้อย่าไปจับตัวเบ็ดนะครับจับแค่ตรงแบบปลายๆตรงนี้นะหรือบางคนจะประคองไว้ก็ได้แบบผมเนี่ยส่วนใหญ่ผมจะจับตรง grip เป็นซะส่วนใหญ่นะครับจับ grip แล้วก็ตอนปล่อยไปนะฮะสะบัดปลายคันไปเบาๆนะฮะปึ๊บแล้วก็โรยเหยื่อไปตรงๆประมาณนี้นะฮะลองเอาขวดมาลองตั้งดูแล้วก็ลอง flip ใส่ขวดดูพวกกระป๋องอะไรอย่างเงี้ยให้มันโดนนะฮะถ้าเรา flip โดนเรื่อยๆนะฮะมันก็จะเพิ่มความแม่นให้กับเรานะฮะเราก็จะเร็วขึ้นนะฮะ เนี่ยเก็บเหยื่อมาปุ๊บจับเหยื่อ ประมาณนี้เห็นไหมมันก็จะไวขึ้นนะครับสำหรับมือใหม่นะ ประมาณนี้นะครับผม เหยื่อต่อมาที่เราจะเล่นกันนะครับนี่จะเป็นกระดี่เหล็กน้ำหนักอยู่ที่10 กรัมนะครับมาลองเล่นกับรอก V-Bass V8 เวอร์ชัน2 ดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะฮะปรับหน่วงตอนนี้อยู่ที่เบอร์ 4 นะครับผมเม็ดลาเปิด 1 เม็ดนะครับส่วนการไหลของ spool ก็จะประมาณเท่านี้นะฮะโอเคมาลองหวดกันดูนะครับสำหรับกระดี่นะ โอเคฮะมีอาการฟู่นิดหน่อยนะฮะ ถ้าเป็นกระดี่นี่มีอาการฟู่นี่เราอย่างที่ผมบอกนะครับลองปรับคอนให้แข็งขึ้นดูนะเพราะว่ากระดี่เนี่ยเขาหนักอยู่แล้วแล้วเขาก็เป็นเหยื่อที่ตัดลมนะฮะมันจะไม่เหมือนเหยื่อยางนะครับที่เวลาล่อนไปบนอากาศแล้วโดนลมพัดอะไรอย่างเงี้ย ลองปรับคอนแข็งขึ้นนะฮะ มีอาการอ้วกนิดหน่อยนะฮะแต่ก็พอได้นะฮะผมเห็นปลาขึ้นตรงนี้ปลาอะไรไม่รู้ มันจะเป็นพวกกระดี่พวกปลาสลิดอะไรเงี้ย เคลี้ยงเหยื่อไปตรงนู้นดูนะฮะเผื่อจะโดน เนี่ยนะขึ้นแล้วนะปลาอะไรก็ไม่รู้ก็สำหรับเหยื่อกระดี่นะครับถือว่าเล่นได้แน่นอนนะครับ10 กรัม14 กรัม work ไหวแน่นอนลองไปหาเล่นกันดูนะฮะ size cast ให้อีกทีนึง ปึ๊บมีอาการอ้วกนิดนึงนะครับเพราะว่าผมปรับคอนไม่ค่อยแข็งนะฮะเท่าที่ลองสัมผัสมานะครับผมรู้สึกว่าไอ้ V8 Gen 2เนี่ยมันจะตีมันกว่าตัวเวอร์ชันแรกอีกนะ ผมไม่รู้ว่าข้างในมันใส่อะไรมาหรือเปล่ามันปรับแต่งอะไรมาเยอะแค่ไหนแต่รู้สึกว่ามันดีขึ้นอ่ะไม่ใช่แค่หน้าตาที่เปลี่ยนไปนิดหน่อยนะคือระบบก็รู้สึกว่าหมุนเนียนขึ้นหมุนแบบว่า มันหมุนแล้วรู้สึกว่ามันเงียบแล้วก็การทำงานถือว่าพลิ้วอ่ะแล้วระบบหน่วงก็ทำงานได้ดีนะปรับตรงไหนก็คือแม่นอ่ะไม่ได้แบบว่าเพี้ยนหรืออะไรในราคา800ผมรู้สึกว่าเท่าที่ผมเล่นรอกมาราคาไม่เกินพันอ่ะในปัจจุบันปีนี้นะครับปี 2024 เนี่ยผมให้เห็น Cast X นะฮะถือว่าโอเค 1 ตัวมี Cast X ของค่าย Sesia 1 ตัวแล้วก็ V-Bass เนี่ยผมมองว่าไอ้ตัวเนี้ยก็โอเคนะ V8 แต่ Cast X อ่ะผมไม่เคยจับไงไม่เคยลองว่าจะลองหาซื้อมาลองเล่นดูอยู่นะฮะเพราะว่า FC หลายคนก็บอกว่าให้ลองซื้อ Cast X มาเล่นดูหน่อยอะไรอย่างเงี้ยผมก็ว่าเห็นคนเขาเล่นกันเยอะแล้วก็เห็นแต่งกันด้วยนะใส่แขนใส่อะไรกันโอ้โหเห็นตอนแรกนึกว่าซินเลียนทรงมันเหมือนซินเลียนมากกระจังหน้าเฟรมกลางมันอ่ะมันเหมือนซินเลียนนะผมก็ตกใจซินเลียนเหรอวะสักพักมองไปซินเลียนมันต้องคมกว่านี้นี่หว่าไม่ใช่นะเดี๋ยวนี้รอกทำออกแบบมานะครับเน้นแบบว่าเป็นทรงแบบเหมือนโคลาโดเยอะนะทุกวันนี้โอเคครับเหยื่อกระดี่ถือว่ามันครับเดี๋ยวเราไปลองเล่นเหยื่อต่อไปกันเลยดีกว่าครับ เหยื่อต่อมาที่เราจะเล่นกันนะครับนั่นก็คือเหยื่อยางนะครับน้ำหนักประมาณ10 กว่ากรัมเลยนะประมาณ 14 ถึง 17 กรัมนะครับสำหรับเหยื่อที่มีน้ำหนักใหญ่ๆนะครับแล้วก็เป็นเหยื่อพวกตระกูลยางเนี่ยผมแนะนำให้ปรับคอนออกแข็งๆหน่อยนะครับส่วนปรับหน่วงแม่เหล็กเนี่ยก็เอาสักเบอร์ 4 เบอร์ 5นะสำหรับรอกตัวนี้นะฮะ4 ครึ่งแล้วกันนะฮะ เวลา spool ไหลนะครับก็ไหลประมาณเท่านี้นะเนี่ย มันจะค่อยๆไหล slope ลงเบาๆอย่างนี้นะฮะแล้วก็ลองหวดดูฮะ ประมาณเท่านี้นะฮะนี่ก็จะทำระยะได้ค่อนข้างจะโอเคแล้วนะ ลองดูนะฮะ นู่นไปยันนู่นนะเหยื่อยางนี่อย่างที่ผมบอกนะครับเขาจะมีการโต้ลมนะครับเพราะว่าเขาเบามันไม่ได้ตัดลมเหมือนพวกเหยื่อเหล็กเหยื่ออะไรอย่างนี้นะพวกนี้เขาหนักก็จริงแต่เขาไม่ตัดลมนะฮะลองดู มาเท่านี้นะฮะแต่ที่สำคัญนะครับเหยื่อยางนี่เป็นเหยื่อตัวหนึ่งที่ส่วนใหญ่ไปเล่น skipping กันนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองเล่น skipping กับรอก V-Bass V8 นะครับหลายคนก็ไม่เคยเห็นผมเล่น skipping นะครับเดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดูนะครับวิธีการเล่น skipping นะครับของผมนะฮะมาอยู่กันที่การปรับหน่วงก่อนเลยนะปรับหน่วงนี่เราต้องแข็งเลยนะออกแข็งๆหน่อยนะแต่ไม่ต้องแข็งมากนะฮะบางคนจะปรับแบบอ่อนเลยนะแต่ผมนี่จะปรับแข็งหน่อยนะฮะแล้วก็ปรับหน่วงแม่เหล็กเนี่ยอย่าไปปรับให้มันแบบเลขต่ำนะครับปรับเลขสูงขึ้นหน่อยอาจจะสักเบอร์7หรือเบอร์8อะไรประมาณนี้นะแล้วเราก็ลองตีดู นี่ประมาณนี้นะครับสำหรับ skipping วิธีการเล่น skipping นะครับนั่นก็คือบอกไงเดีย มันเป็นศาสตร์ที่ค่อนข้างจะใหญ่ๆนะ บอกยากอ่ะคือต้องลองฝึกเล่นเองดูนะครับเราลองหาแบบว่าหมายที่มันเป็นแบบเนี้ยที่มันเป็นน้ำแบบคันเราจะสามารถกดปลายน้ำได้นะฮะกดแล้วเหยื่อเนี่ยมันเลียดไปกับน้ำอย่างนี้ได้นะฮะลองหาดูนะ แถวบ้านน่าจะมีอยู่ใช่ไหมฮะเป็นคลองเป็นอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ก็ไปเจอหมายที่แบบว่าเป็นหมายบ่ออะไรอย่างเงี้ยเราลองตีข้างๆดูนะฮะแบบเป็นบ่อข้างล่างอย่างเงี้ยอ่ะลองตีดูลองตีฉลับไปดูนะฮะ เนี่ยประมาณเนี้ย ลองตีดูนะครับตอนนี้เม็ดลาที่ผมเปิดอยู่ก็จะเป็นเม็ดเดียวนะฮะ เวลา skip นะครับก็คือตีเหยื่อออกไปให้เหยื่อมันอยู่ประมาณเนี่ยประมาณตรงนี้ เนี่ยอยู่ประมาณตรงนี้พอเหยื่อมันไปตรงนี้ปุ๊บเนี่ยอย่าให้มันออกตรงข้างหน้านะครับอย่าให้เหยื่อมันแบบว่าฟาดลงไปกับน้ำตรงนี้เนี่ยตรงนี้ไม่เอานะครับให้เหยื่อมันฟาดประมาณตรงนี้นะฮะเนี่ยฉลับไปตรงข้างหน้าประมาณปลายคันเรา ไปอีกนิดนึงนะประมาณเนี้ยตรงเนี้ย ถ้าฉลับตรงนี้ปุ๊บมันจะลากยาวไปเลยนะเดี๋ยวลองให้ดูนะฮะ เห็นไหมมันจะเริ่มฉลับแล้วถ้ามาตรงข้างหน้าตรงนี้นะฮะแล้วก็วิธีการที่ว่าคุมคันยังไงนะครับก็คือนิ้วเราช่วยล้าง skip เอาไว้ด้วยนะครับล้างสายล้าง spool เอาไว้นะฮะแล้วก็ตอนเหยื่อมันไปนะให้เรากระดกปลายคันขึ้นนะครับมันจะประมาณแบบนี้ฮะฟาดไปปุ๊บแล้วก็ฟืบงัดคันขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอ่ะงัดขึ้นแบบนี้นะ งัดขึ้นอย่างนี้นะอ่ะ งัดขึ้นอ่ะ เวลาปล่อยเหยื่อนะครับก็ปล่อยเหยื่อประมาณนิดเดียวจริงๆนะบางคนจะติดไกด์ไปเลยก็ได้แล้วแต่นะแต่ผมจะปล่อยประมาณเท่านี้นะเนี่ยเหลือประมาณเท่านี้แล้วก็หวดไปอะไรประมาณเนี้ยลองดูนะฮะฝึกแบบว่าทอยเหยื่อไปก่อน เนี่ยประมาณเนี้ยฝึกไปก่อนฟาดน้ำไม่เป็นไรลองดูก่อนเหยื่อมันเสียแน่นอนครับแต่ว่าลองฝึกดู เนี่ยประมาณเนี้ยฝึกไปก่อนเนี่ยเห็นไหมมันเริ่มฉลับแล้ว ทีเนี้ยมันก็จะเป็นที่เราความถนัดของเราแล้วเนี่ยฝึกไปเห็นไหมมันจะฉลับไปดืดๆๆไปเลย แบบนี้นะฮะเนี่ยลูกเล่นแบบนี้ส่วนใหญ่จะใช้กับพวกที่เขาลงเรือกันนะครับแบบขึ้นเรือแล้วตีออกหมายนะครับเขาก็จะ skipping กันเป็นหลักนะ เนี่ยประมาณเนี้ยเห็นไหม เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิวเจ้ารอก V-Bass V8 แบบคร่าวๆนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นทางเลือกของท่านผู้ชมนะครับ ว่าจะไปหาซื้อกันหรือเปล่านะครับ ผมก็มา test ทดสอบให้ดูนะ ส่วนตัวผมที่ไม่ได้ลองเท็กซัสให้ดู เพราะว่าผมรู้สึกว่า V-Bass V8 เนี่ยยังไม่ค่อยเหมาะกับงานเท็กซัสเท่าไหร่เอาส่วนตัวนะครับ ผมคิดว่าเป็นงานทั่วไปคุ้มนะครับ ซื้อไปเล่นแบบอัดชะโดอัดปลาช่อนอะไรอย่างเงี้ยงานหนักๆนี่เล่นได้แน่นอนครับผมเอาไปลองเล่นดูโอเคครับจบกันไปสำหรับคลิปนี้สำหรับใครที่สนใจรอก V-Bass V8 นะครับหรือเพื่อนๆคนไหนอยากจะสั่งซื้อนะครับสามารถไปสั่งซื้อได้ที่ FM Fishing ได้นะครับผมก็พี่ฝ้ายเป็นคนขายนะครับไว้เจอกันใหม่ครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไปแล้วครับ
Deixa sua bunda ardendo. Deixa sua bunda ardendo.
Sua safada.